สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ เรื่องเล่าจากไกรลาสในคลิปนี้เราจะมาเล่าถึงประวัติของพระแม่คงคากันค่ะ พระแม่คงคาเป็นธิดาองค์ใหญ่ของท้าวหิมวัตเจ้าแห่งขุนเขาหิมาลัย กับนางเมนา มีน้องสาวชื่ออุมาหรือบรรพตี ผู้เป็นพระมเหสีของพระศิวะ หรือพระอิศวรพระผู้เป็นเจ้าสูงสุด เหตุที่พระคงคาจะต้องลงมาสู่โลกมนุษย์เพื่อชำระบาปให้แก่มวลมนุษย์ ก็เพราะมีสาเหตุสำคัญอันบังคับให้ต้องเสด็จมา เรื่องปรากฏอยู่ในมหากาพย์รามายณะดังนี้ พระเจ้าสักคระ พระราชาธิบดีองค์ที่ 37 แห่งสุริยวงศ์ผู้ครองนครอโยธยา มีพระราชโอรสที่ประสูติจากพระนางเกษินีมเหสีเอกองค์หนึ่ง มีนามว่าอัสมัชชะ และมีราชโอรสอีก 60,000 องค์ อันประสูติมาจากนางสุมติมเหสีรอง เจ้าชายอัสมัชชะ ประพฤติตนเหลวไหล ถูกพระราชบิดาบังคับไล่ออกจากพระนคร ส่วนเจ้าชายอีก 60,000 องค์ก็ประพฤติชั่วทำนองเดียวกับพระเชษฐา นำความคับแค้นใจมาให้แก่ท้าวสักการะมิได้ว่างเว้น สมัยหนึ่ง พระเจ้าสักการะกระทำพิธีแผ่ราชอาณาจักร โดยพิธีอัศวเมธ คือพิธีฆ่าม้านะคะ ทรงเลือกม้าสำคัญ มีลักษณะต้องโฉลกมาเข้าพิธีศักดิ์สิทธิ์ ครบถ้วนตามกระบวนการยัญญะ แล้วทรงปล่อยม้าไป มีกองทัพจำนวน 60,000 ติดตามไป กองทัพ 60,000 ก็คือพระราชโอรสทั้ง 60,000 พระองค์นั่นเอง ปรากฏว่าม้าสำคัญวิ่งไปถึงเมืองใด เจ้าเมืองผ่านเมืองทุกแห่งต้องยอมอ่อนน้อม ถวายบรรณาการ เป็นเมืองขึ้นแก่พระเจ้าสักการะโดยทั่วหน้า ทำให้ได้อาณาเขตพระราชอาณาจักรแผ่ขยายกว้าง เกือบสิ้นแผ่นดินโลก แต่ราชโอรส 60,000 องค์นั้นเป็นคนชั่ว หาได้รักษาจารีตประเพณีไม่ ตามธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมานั้น แม้บ้านเมืองใด ยอมอ่อนน้อมเป็นข้าขอบขันธสีมา ย่อมพ้นจากการย่ำยีของกองทัพที่ยกตามมา เรียกว่าม้าอุปการ แต่กองทัพ60,000ของโอรสของท้าวสักการะหาไม่ได้ยกเว้น พากันข่มเหง เบียดเบียนชาวบ้านชาวเมืองให้เดือดร้อนระส่ำระสาย ทวยเทพก็มิอาจทนดูความอธรรม คุกคามแผ่นดินโลกต่อไปได้ แม้นพระธรณีเองก็สุดจะทน ต้องแปลงร่างเป็นแม่โคหนีขึ้นไปเฝ้าองค์พระปรเมศ พระปรเมศนั้นก็คือพระอิศวรนะคะ การ กราบทูลร้องทุกข์ พระเป็นเจ้าทรงปลอบใจทวยเทพว่า อย่ากลัวไปเลย เวลานี้ภาคหนึ่งแห่งองค์พระวิษณุได้ลงไปเกิดเป็นฤาษี มีชื่อว่ากบิล พระมหาฤาษีผู้มีเนตรเป็นไฟกรดนั้น บัดนี้กำลัง บำเพ็ญพรตบะอันยิ่งยวดอยู่ในบาดาล พระมหามุนีนั้น จะเป็นคนลงโทษคนชั่วทั้ง60,000นั้น พวกเจ้าจงนอนใจเถิด ข้าแต่พระมหาเทพ ก็เพราะกบิลฤาษีนั้นอยู่ใต้พิภพจะมาช่วยเหลือชาวโลกได้อย่างไร จงคอยดูเถิด พระมหาเทพตรัสแล้วทรงดุษณี ไม่กล่าวอะไรต่อไปอีก กาลเวลาผ่านไป ครบปี จู่ๆม้าสำคัญก็อันตรธานหายไปโดยไม่มีร่องรอย ความโกลาหลก็บังเกิดขึ้นทันที เพราะพิธีอัศวเมธนั้นจะสำเร็จผลก็ต่อเมื่อได้นำม้าสำคัญกลับสู่โรงพิธีแล้วฆ่าเสีย เมื่อม้าหายไปเช่นนี้ พิธีอัศวเมธก็เป็นอันไร้ผลเปล่า พระราชาสักการะทรงพิโรธมาก ทรงส่ง เจ้าชาย อังสุมัตโอรสของอัศมัชชะผู้เป็นนัดดา ให้นำคำสั่ง เด็ดขาดไปแจ้งแก่เจ้าชายทั้ง60,000ว่า ตามม้าสำคัญกลับมาให้ได้ มิฉะนั้นก็ไปตายเสีย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเจ้าชาย60,000องค์ เมื่อได้รับ ทราบโองการนั้นแล้วจะเร่งรีบติดตามม้าสำคัญอย่างกระตือรือร้นเพียงใด การค้นหา ติดตามเป็น อย่างขมักเขม้นทุกวัน ทั้งในป่าดงพงชัด ภูเขาสูง ห้วยหนองคลองบึง แม่น้ำทุกหนทุกแห่ง แต่จะได้พบพานแม้แต่ ร่องรอยก็หาไม่ เมื่อค้นหาจนสุดสิ้นแผ่นดินโลกแล้ว เจ้าชายทั้ง60,000ก็ปรึกษากันว่า ยังเหลือแต่ใต้ผืนดินเท่านั้นที่ยังไม่ได้ขุดดู บางทีม้าสำคัญอาจถูกอสูรลักเข้าไปไว้ยังบาดาลก็ได้ เมื่อปรึกษาเห็นชอบกันแล้วก็ระดมแรงขุดแผ่นดินเป็นหลุมลึกใหญ่ มหึมา สุดลูกหูลูกตา และลึกไปจนสุดก้นหลุมนั้น ก็ถึงพิภพใต้ดินอันมีชื่อว่าบาดาล ณ ที่นั้น ปรากฏภาพม้าสำคัญกำลังเล็มหญ้าอยู่อย่างเพลิดเพลินไม่แยแสต่อสิ่งใด เบื้องหน้าของม้าอันอยู่ไม่ห่างไกล เป็นที่ตั้งของอาสมหลังน้อยของพระกบิลฤาษี และองค์พระมุนีกำลังนั่งสมาธิอยู่ในญาณอันลึกซึ้ง ร่างนั้นสงบนิ่งเหมือนร่างไร้ชีวิต ราชโอรส60,000แห่งท้าวสักการะมีความยินดียิ่งนัก กลูกันเข้าไปจับม้าสำคัญเอาไว้ได้ และพากันชี้หน้า บริพาทกบิลฤาษีว่า ไอ้นักพรตขี้ขโมย เจ้าดูหมิ่นเดชานุภาพของพระราชบิดาของข้า เจ้าขโมยม้าสำคัญมาซ่อนไว้ที่นี่ คิดว่าจะพ้นมือพวกข้าหรือ เสียแรงเป็นผู้ทรงศีล การกระทำของเจ้าแสดงว่าเจ้าเป็นคนทุศีล หาใช่ผู้มีศีลไม่ ถ้าไม่คิดนิดหนึ่งว่าเจ้าเป็นนักพรต เราจะฆ่าเจ้าเสีย มิให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ใครอีกต่อไป พระกบิลฤาษีได้ฟัง วาจาหยาบช้าดังนั้น บังเกิดความโกรธผุดแวบขึ้นทันที รู้สึกตนก็ลืมตาขึ้นมา บังเกิดเป็นไฟกรดอันพึงสยดสยอง พุ่งเข้าเผาผลาญราชโอรสทั้ง60,000 มอดไหม้ เหลือแต่โครงกระดูกและเถ้าถ่านอังคารธาตุ กองพะเนินดั่งภูเขาเหล่ากา เมื่อเผาผลาญคนชั่วทั้ง60,000สมตามคำทำนายของพระมหาเทพแล้ว พระกบิลมหามุนีก็ย้ายจากสถานที่นั้นไปหาที่บำเพ็ญตบะญาณในที่ไกล อันเป็นสถานที่สงบสงัดไร้ผู้รบกวนอีกต่อไป ฝ่ายอังสุมัตพระหลานเธอผู้เป็นประจักษ์พยานในเหตุการณ์สยดสยอง รีบเร่งกลับกรุงอโยธยา และกราบทูลแจ้งเหตุร้ายแก่พระเจ้าสักการะผู้เป็นอัยกาทันที พระเจ้าสักการะ ทรงเศร้าเสียพระทัยยิ่งนัก ดำรัสสั่งอำมาตย์ผู้ใกล้ชิด ให้เร่งติดตามตัว อัสมัชชะราชโอรสองค์ใหญ่ผู้ทรงเนรเทศไปแล้วให้กลับคืนพระนครโดยด่วน เมื่ออัสมัชชะกลับมาแล้ว พระเจ้าสักระ ทรงมอบราชสมบัติให้ครอบครองตรัสว่า จงปกครองแว่นแคว้น ตามครรลองธรรมอันควร ข้าจะออกบวชเพื่ออ้อนวอนพระมหาเทพ ให้ทรงยก ความผิดความบาปของลูกข้า หาไม่แล้วพวกเขาก็จะไม่ได้ไปผุดไปเกิด พระราชาสักระเดินเสด็จไปสู่ป่า บำเพ็ญตบะอย่างเข้มงวดเพื่อความโปรดปรานของพระศิวะเจ้า เวลาผ่านไปหลายร้อยปี ในที่สุด พระมหาเทพ เสด็จมาในลักษณะของพระโยเคศวร มีภูษาภรณ์เป็น หนังเสือเหลืองและสวมประคำ กะโหลกศีรษะของมนุษย์ ทรงกล่าวอย่างเมตตาว่า ดูก่อนสักระ ลูกของเจ้าล้วนแต่เป็นคนชั่ว สร้างแต่บาปกรรมตลอดชีวิต เวรกรรมทำให้มันต้องตายอย่างฉับพลัน แม้กระทั่งมันก็ยังต้องทนทรมานอยู่ต่อไปในโลกมนุษย์ แม้เหลือเพียงวิญญาณ ความผิดความบาปของมันจะถูกชำระก็โดยกระแสธารแห่งคงคาสวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น เมื่ออัฐิและอังคารธาตุของมันถูกพระคงคาชำระเมื่อใด มันจึงจะพ้นเวรและได้ไปเกิดในสวรรค์ เจ้าจงสวดอ้อนวอนพระคงคาเถิด สักวันหนึ่งบางที เธออาจจะมาสู่โลก แต่จะเป็นเมื่อใดเวลาใด ข้าบอกเจ้าไม่ได้ ตรัสจบ พระโยเคศวรก็หายวับไป ท้าวสักการะบำเพ็ญพรต กระทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระคงคาช้านานจนสิ้นอายุขัยของพระองค์ พระคงคาก็หาได้เสด็จมาไม่ พระราชาองค์ต่อมาก็คือ อังสุมัต ได้สละราชสมบัติ ผนวกเป็นโยคีกระทำพิธีบวงสรวงอ้อนวอนพระคงคาสืบต่อมา แต่ก็ยังไม่สำเร็จ ในที่สุดก็ถึงสมัยของพระเจ้าภคีรส พระองค์สละราชสมบัติออก บำเพ็ญพรตอีกช้านานนับพันปี พระศิวะทรงเห็นพระทัยและมีความกรุณาเฉพาะ พระราชาภคีรสอย่างยิ่ง ทรงปรากฏพระกายต่อพระราชาและตรัสว่า เอาเถิด ภคีรสบัดนี้ ความปรารถนาของเจ้าจะสำเร็จ เราจะสั่งให้พระคงคาลงมาสู่โลกมนุษย์ เจ้าจงเตรียมรถ ไว้คอยท่าณเชิงเขาหิมาลัย ที่ตำบลฤาษีเกต เมื่อพระคงคาลงมาแล้ว เจ้าจงขับรถรีบตรง ไปสู่หลุมศพของเจ้าชายทั้ง60,000นั้น พระคงคาจะไหลตามรอยล้อรถของเจ้าไปสู่ที่หมาย และ จะสถิตอยู่ในโลกตลอดไปชั่วนิรันดร์ ท้าวภคีรส รีบเสด็จ ไปรอยังที่พระศิวะทรงกำหนด คอยเวลาอยู่ในการนั้น พระมหาเทพมีดำรัสเรียกพระคงคามาเฝ้า มีเทวองคการบังคับให้พระคงคาลงสู่โลกมนุษย์โดยทันที พระคงคามิอาจขัดเทพบัญชาได้ แม้จะทรงขัดเคืองเพียงไรก็ตาม ทรงกระโจนลงจากสวรรค์ มุ่งสู่แผ่นดินด้วยความรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ซึ่งโดยลักษณะการอันรุนแรงเช่นนี้ เป็นสิ่งแน่ว่า แผ่นดินโลกย่อมแตกกระจาย เป็น พัสมธุลี ในชั่วพริบตาเดียว แต่ความไว ดังกล่าวมิได้รอดพ้นจากสายพระเนตรขององค์พระมหาเทพ พระองค์ทรงทราบวาระน้ำจิต แห่งพระเทวีว่าคิดจะทำอะไร ฉะนั้น แม้ในชั่วกระพริบตา เท่านั้นเอง พระศิวะก็รีบระงับไว้ได้ทันท่วงที ทรงยื่นพระเศียร ออกรองรับสายคงคาอันแรงจัด และทรงบังคับให้ เทวานุภาพ ให้พระคงคาไหลวนเวียนอยู่บนพระเศียร ซึ่งเปรียบประดุจป่าไม้อันไพศาล ที่กีดกั้นกระแสน้ำป่าให้ไหล ลัดเลาะซอกแซกไปมา จนสิ้นแรง กลายเป็นกระแสธารน้ำ น้อยไหลเอื่อย พระคงคาตกอยู่ในสภาพดังกล่าว ทรงถูกบังคับให้ไหลวนเวียนอยู่บนพระเศียรของพระศิวะอยู่นานนับพันปีจนอ่อนกำลัง สิ้นทิฏฐิมานะ เมื่อทราบว่าพระคงคาสิ้นฤทธิ์แล้ว พระเป็นเจ้าก็ปล่อยให้พระคงคาไหลลงสู่เบื้องล่าง ณเชิงเขาหิมาลัย พระเจ้าพระคีรสรอคอยอยู่แล้วก็ออกรถขับแล่นไปโดยเร็ว มุ่งหน้าสู่ทิศตะวันออก อันมีสุสานแห่งเจ้าชายทั้ง60,000เป็นจุดหมาย พระคงคาไหลตามรอยล้อรถของพระเจ้าพระคีรสไปได้ครึ่งทาง ก็ประสบปัญหาคือเส้นทางที่ไหลผ่านไปนั้น ได้ล่วงล้ำเข้าไปในเขตมณฑลพิธีของพระฤาษี ชื่อ ชะ หานุ ฤาษีชานุ ทำให้เข้าของในมณฑลพิธีนั้นถูกกระแสน้ำพัดกระเจิงไป พระฤาษีชาหนุโกรธยิ่งนัก จึงลงโทษด้วยการอ้าปาก กลืนแม่น้ำคงคาเข้าไปในท้องจนหมด ร้อนถึงพระเจ้าพระคีรสต้องอ้อนวอนขอโทษ พระฤาษีอยู่ช้านาน พระฤาษีชาหนุจึงให้อภัย และปล่อยแม่น้ำคงคาออกจากหูทั้งสองสาย และไหลตามทางไปจนถึงหลุมใหญ่มหึมา อันเป็นที่ตั้งแห่งกองอัฐิและอังคารของเจ้าชายทั้ง60,000พระองค์ณที่นั่น พระคงคาก็ไหลเข้าท่วมหลุมจนกลายเป็นห้วงน้ำกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา มีชื่อเรียกขานในกาลต่อมาว่ามหาสาคร ซึ่งปัจจุบันก็คืออ่าวเบงกอลนั่นเอง โดยเหตุที่ ท้าวสักระเป็นคนแรกที่สวดอ้อนวอน พระคงคาลงมาจากสวรรค์ แม่น้ำคงคาที่ไหลเอิบอาบหลุมใหญ่และ แผ่ขยายไปรอบพิภพ จึงได้ชื่อว่าสาคร แปลว่าอันเกี่ยวข้องกับพระ สักระ มีความหมายในปัจจุบันว่าพระมหาสมุทรหรือทะเล ด้วยเหตุที่พระ อิศวรผู้ทรงไว้ซึ่งสายธาร คงคาในพระโมลี ของพระองค์จึงได้พระนามว่าคงคาธร แปลว่าผู้ทรงไว้ซึ่งแม่น้ำคงคา โดยเหตุที่พระคงคาไหลวนอยู่ในพระโมลีของพระศิวะ พระคงคาจึงได้นามว่าศิวะ เสขรา แปลว่าผู้เป็นปิ่นของพระศิวะ และโดยเหตุที่ถูกกลืนลงไปอยู่ในท้องของฤาษีชหานุในสมัยหนึ่ง พระคงคาจึงได้นามว่า ชหานวี แปลว่าลูกสาวของฤาษีชหานุ และด้วยเหตุที่ไหล ตามรอยล้อของพระเจ้าพระคีรส ไปเป็นเส้นทางยาว จนถึงหลุมอัฐิ หรือมหาสาครนั้น พระคงคาจึงได้ชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า ภาคีรพี แปลว่าลูกสาวของ พระคีรส นอกจากนี้แล้วพระคงคายังได้ฉายานามอื่นๆอีกมาก อาทิ ภัทรโสมา เทวภูต ขาปคา หรเขคารา มันทากินี วิปุตตพินี ตริปทาคา ถึงแม้พระคงคาจะเป็นเทวีผู้ถือว่าเป็นสาวบริสุทธิ์ แต่ในมหากาพย์มหาภารตะมีข้อความกล่าวว่า ในสมัยต่อมาพระคงคาตกเป็นชายาของพระเจ้าสารตนุ ผู้เป็นพระราชาแห่งจันทรวงศ์องค์หนึ่ง ซึ่งครองราชเมืองหัสตีนปุระ มีโอรสคือเจ้าชายภีมสมะ ผู้เป็นแม่ทัพใหญ่แห่งเการพในมหาสงครามมหาภารตะ